ประชาชนหลายจังหวัดในภาคเหนือให้ความเห็นต่อการจัดตั้งรัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสิน โดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ซึ่งในอดีตก็เคยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สมัยของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์มาก่อนนะครับ อย่างพื้นที่ของนครสวรรค์กับพิษณุโลกให้ความเห็นว่าการทำงานอาจจะไม่ต่างจากในสมัยรัฐบาลเดิมนะครับ อาจจะไม่สามารถทำตามเสียงที่หารือหรือว่าได้ประกาศเอาไว้ได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์
จากที่คนคนเก่ามันทำไว้ ไอ้คนใหม่เข้ามา ไม่รู้แหละ เอาใหม่เริ่มต้นใหม่
นโยบายไม่ต่อเนื่อง
ใช่ มันไม่ได้สานต่อกันไป ถ้าคนเก่าเป็นนะนะผมยังไงผมก็เดินเดินได้ อย่างน้อยมันมี ทีนี้ไอ้คนใหม่เข้ามา ไปไม่ได้ มันต้องมาเริ่มคือตั้งต้นใหม่เลย เริ่มจากศูนย์ใหม่ แล้วมันจะไปยังไงเศรษฐกิจมันจะไปยังไงได้
ไม่ถูกใจครับ
อืมมันเป็นยังไง
ผมใช่
ขอ
มันเป็นยังไง
ใช่เพราะรัฐบาลชุดนี้ก็เหมือนกับรัฐบาลชุดเดิม
ขอบพระคุณค่ะ
อืม
ฮะ ก็ ตัดได้หมดครับ
ลูกต้องเป็นลูกของท่านนายอำเภอแล้วค่ะ
คิดว่าคือมันเป็นเป็นเหมือนเดิมเนี่ย
คิดว่ายังมาแก้ไขปัญหาไม่ได้
นายอำเภอเราได้ตัดมา
อืม
พอ
ของท่านนายอำเภอไว้สุดท้ายนะคะเดี๋ยว
เราหวังว่าอยากได้รัฐบาลชุดใหม่
เรารอจาก
อืม
เลขาธิการสภาอุตสาหกรรมนะคะ
พอรัฐบาลชุดเก่า
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะท่าน
แก้ปัญหาให้เกษตรกรไม่ได้
แต่เกษตรกรบางส่วนที่พะเยามองว่าร้อยเอกธรรมนัสมีความมุ่งมั่นนะครับ แล้วก็ไว้วางใจว่าจะสามารถช่วยแก้ปัญหาโดยเฉพาะตอนนี้ที่มีลำไยกับข้าวราคาปรับสูงขึ้นครับ
ตัวของผมเนี่ยเป็นตัวแทนเจ้าไร่เจ้านาอยากให้ท่านธรรมนัสเนี่ย ขึ้นไปดำรงตำแหน่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อจะได้แก้ปัญหาให้เจ้าบ้าน ภายในตำบลบ้านสางและเจ้าบ้านเจ้าไร่เจ้านาเกษตรกรทั่วประเทศให้ได้อยู่ดีกินดีครับ ให้มีความเจริญมั่งคั่งครับเจ้าบ้านจะได้ลืมตาอ้าปากได้ครับ
ก็ดีใจนะครับที่ท่านได้นั่งตรงนี้นะครับ ท่านมีความสามารถและท่านสามารถที่จะผลักดันนะครับของชีวิตเกษตรกรให้ดีขึ้นทั่วประเทศนะครับ ก็ โดยความสามารถของท่านนะครับสนใจในแหล่งน้ำและก็ ความเป็นอยู่ของพี่น้อง เกษตรกรนะครับ ทั่วประเทศ
จากการสอบถามกลุ่มเกษตรกรนะครับ ก็ต้องการให้รัฐบาลเข้ามาดูแลราคาพืชผลทางการเกษตรและลดต้นทุนทั้งค่าปุ๋ยค่ายาและก็หาตลาดรองรับ อันนี้เป็นความเห็นตรงกันที่อยากให้เร่งแก้ครับ